Why are you here?
ทำไมนายถึงมาที่ นี่
You called me out for your own convenience, but didn't you come to stop me?
นายเป็นคนอัญเชิญฉันมา ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คิด จะมาหยุดฉันเนี่ยนะ
I'm not gonna give you any excuses.
ข้าไม่มีเหตุผลอันใดหรอก ข้า เชื่อว่ามัน
After all,
ไม่ถูกต้อง
I don't think it's right to make people of different worlds fight against Ihaduka.
ที่จะทำให้ผู้คน จากต่างโลก ต้องมาสู้กับอีฮาโดกา
Therefore...
Do you dare to stop us?
หากเจ้ากล้าจะหยุด พวกเรา
Then stop us! The power of a supreme ruler destroys evil!
เจ้าก็ต้องทำ ซะ พ ลังของผู้ปกครองสูงสุด
The ultimate hero,
จะทำลายล้างความชั่วร้าย สุดยอดฮีโร่แดนเซวา
Danzaiba!
เอามาเลย เอา มันไม่ง่ายหรอก ไม่นี่ lightsaber หลบหลบหลบก่อนหลบก่อนนี่จะล็อกเอาล็อกไม่โดนโอ้โหโดนมันล็อกคืน
The magic spear!
โอ้โหเออ magic spear นี่แน่โอ้ยล็อกไม่โดนอีก มาเข้าโอ้ยโอ้ยมาเป็นชุดเลยเว้ย เอาจะเป็นผู้ใช้อ่าเวทโบราณนะครับผม ที่หายสาบสูญไปนี่โอ้โหมืนทั้งคู่ เลือดลดเยอะนี่ Lightning Strike อุ้ย บล็อกได้ครับผม โอ้โหอะไรปล่อยพลังมาเรื่อยๆนี่ Lightning Strike นี่ จับได้ อ่าข้อได้เปรียบของเกมนี้นะผมไม่ต้องห่วงว่าเลือดน้อยแล้วเราจะเสียเปรียบนะผมยิ่งเราเลือดน้อยเราจะสามารถชาร์จพลังได้เร็วขึ้นนะครับผม ล็อก นี่ น็อกไปซะ อ่าเกมตัวนี้ถ้าเลือดน้อยเราจะสามารถชาร์จพลังได้เร็วขึ้นนะครับผมอ่าการชาร์จพลังของเกมนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอ่าขนาดความกว้างความสูงของหลอดเลือดนะครับผม
Sure.
แม่งเอ้ยฉัน
Don't blame yourself.
เจ้าอย่าได้ตำหนิตัวเองเลยในโลกแห่งนี้
In this world,
ความยุติธรรม
justice will prevail.
จะเป็นฝ่ายชนะเสมอก็ผมก็ไม่ได้แปลเป๊ะนะครับผมใครอยากให้แปลเป๊ะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ตาม feeling ตามการเล่นของผมนะฮะ
Agree to protect. I.